วันนี้นะครับทุกคนเป็น 1 วันก่อนแข่งที่สนามไซตามะนะครับ ก็เป็นวัน Press Conference นะครับ เป็น Pre-match Press Conference ก็คือแถลงข่าวก่อนเกม เล่าให้ฟังคือในทริปเนี่ยที่เรามาใครจำได้คือตอนที่เรามาถึงวันแรกสุดเนี่ย เราก็มารับบัตร media ที่นี่ใช่ไหม แล้วก็คิดในใจโหอยากดูมากเลยว่ะอยากดูเกมในสนามนี้เพราะหนึ่งคือสนามนี้มันเป็นสนาม World Cup ด้วยเป็นสนามที่แข่งฟุตบอลโลก แล้วก็อย่างที่แฟนบอลไทยติดตามกันนะคือสนามนี้มันก็จะเป็นสนามที่ค่อนข้างมีประวัติศาสตร์นะอย่างลูกที่พิลีซอยิงถูกเอามาพูดถึงกันอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ย บวกกับข้างในนี้มันเป็นสนามแบบ football stadium นะครับไม่มีลู่วิ่งแล้วก็ความจุระดับแบบ 60,000 อะไรเงี้ยคือก็อยากดูมากเว้ยสุดท้ายแม่ง ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็ทำให้ทริปที่เราอยู่ญี่ปุ่น ก็ยังได้ดูฟุตบอลอีกหนึ่งนัดนะครับซึ่งจะเป็นวันพรุ่งนี้ แล้วก็ที่น่าสนใจของวันพรุ่งนี้ก็คือสนามเนี้ยมันเป็นสนามที่เป็นรังเหย้าของอุราวะ เรด ไดมอนด์สนะครับ ซึ่งเอาจริงๆยอมรับกันตามตรงนะครับว่า อยู่ในช่วงเวลาที่เขาโหดมากจริงๆแล้วก็สนามยิ่งพอมาเหลือเหมือนมาเล่นเยือนทั้งๆที่จริงๆมันเป็นการเล่นแบบสนามกลางเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นเกมที่ยากนะครับแล้วก็แฟนบอลเขาดุเดือดมากเชื่อว่าพรุ่งนี้คงจะได้เห็นแน่ๆแต่วันนี้ในเมื่อมันเป็น conference แล้วก็สนามว่างผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศสนามของไซตามะสเตเดียมก่อนนะครับว่าข้างในเป็นอย่างไร ก่อนที่จะได้ดูเปรียบเทียบเมื่อตอนที่มีแฟนบอลเต็มๆนะไปดูกันปะ ดูครับสนามไซตามะ มันเป็นสนามแบบไม่มีลู่วิ่งนะครับจริงๆ feel ตรงนี้คล้ายๆราชมังเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับโหดกว่าสนามที่แล้วที่เรามาอีกครับไอ อะไรนะอุราวะโคมาบะอันนี้คือ ของจริงครับ และที่สำคัญนี่คือปี 2002 นะครับ ที่เป็นปีที่ สนามนี้เปิดใช้งานในฟุตบอลโลกนะครับ ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีเขาเป็นเจ้าภาพ เมื่อไรไทยจะมีอย่างนี้บ้างฮะ อยากให้ดูอะไรสักหน่อยนะครับ เรามาเห็น1วันก่อนแข่งที่นี่นะครับแล้วก็ ในสนามไซตามะเนี่ยก็มีทีมงานนะครับ ที่ทำความสะอาด เก้าอี้ครับไล่ไปดีไม่ดีก็น่าจะทุกตัวแล้วครับถ้าว่ากันตามตรงตามที่เข้าใจนะครับ สุดจริง เจอกันพรุ่งนี้ไซตามะ
ไปบีจีปทุม
เฮ้ย
ปทุมธานี
เฮ้ย
มาว่ะบีจี
มาแล้วทุกคนครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ สนาม ย่อ เราอยู่ที่สนามไซตามะสเตเดียมแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่
อุระวะก็แค่ชื่อสนาม
matchday ของ BG ปทุมเล่นรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับนี่คือตอนนี้เรา มา
We are BG BG ปทุม
นะครับวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศที่ไซตามะนะครับดูแล้วน่าจะคนเยอะเลยเพราะว่าตอนนี้ที่เรามาถึงเนี่ยมันมีคู่แรกเตะก่อนนะครับคือวิเซลโกเบเจอกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ส กำลังเล่นครึ่งหลังอยู่ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วก็น่าจะได้ เห็นอะไรแบบตื่นตาตื่นใจเยอะเลยทุกคนไปลุยอย่ารอช้า นี่ครับทุกคนครับ กำลังเดินทาง เข้าสู่โซน press นะครับหรือโซนสื่อของสนามไซตามะสเตเดียม นี่ถ้ามองตรงนี้เข้าไปลึกๆเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ย คือสนามแล้วนะ อันนี้ถ้าดูกันง่ายๆอย่างนี้นะ ตอนนี้เข้ามาในสนามแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็จะ ขึ้นไปบริเวณโซนสื่อนะครับเพราะว่าอยากดู เกม วิสเซลโกเบนะครับ กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ส ดูนี่ สนามอุราวะครับนี่อุราวะคีริน นี่มันเมืองทองแห่งไอ้นี่มากเลยเนี่ย โอ้โหดูนี่ครับ
มันเล็กมารอแล้วอ่ะ
เชีย ทุกคนครับ เชียบรรยากาศวันที่แม่งมีบอลกับไม่มีบอลนี่แม่งคนละเรื่องเลยว่ะ
คนละเรื่องพี่เดี๋ยวรอดูวิ่งนะ
ไหน ทุกคนครับอิเนต้าครับ ทุกคนครับตอนนี้นะฮะ ผมกับคุณต้องนะครับขึ้นมาอยู่บริเวณ
กูคือ วิเซลโกเบ โกเบโกเบ เนื้อย่างอร่อย หญิงก็สวย โกเบ กูคือแชมป์โซกาเอาไม่ใช่
<laughs> อยู่บนโซนสื่อทุกคนในไซตามะ คือแม่ง
ดูโซนเนี่ยคือแม่งได้ดูแท็กติกดูวิธีการที่แม่งชัดอะ จริงสนามบ้านเขาจัดโซนดีมากจะดูราชมังโซนสื่อแม่งอยู่ริมอะ
ใช่
เข้าใจป่ะ
แล้วจะโดนไหมล่ะไอ้เหี้ยอุ้ยแล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหไม่ได้
เรียบร้อยดู บรรยากาศดี
คือบรรยากาศดีมากแล้วก็
คือผมพูดอย่างนี้ว่าผมมาไซตามะผมไม่เคยมานั่งตรงนี้เพราะผมมันยังไปอยู่หลังประตูเป็นตากล้องด้วยไงแล้วก็นั่งดูแต่ข้างล่างแต่มาดูโซนสื่อแม่งวิวดีมาก
พี่กำลังนึกอยู่ว่า สำหรับเอาแค่เฉพาะพี่เอกอะแบบ top 10 สนามที่ ติดได้เลยนะ
ที่ไปยุโรปก็บวกยุโรปด้วยนะ
ใช่เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ไปสนามเยอะขนาดนั้นไง เพราะว่าถ้านับจริงๆอย่างแบบ
ผมไม่เคยไปยุโรปผมเลยไม่รู้ไง ว่าสนามยุโรปแม่งหรูขนาดไหนขนาดไหน แต่ถ้าพูดถึงความอลังการนี่มันคือสนามจัดบอลโลกไง
ใช่สนามเอาง่ายคือเป็นหนึ่งในสนามที่
ใช่ป่ะ
ก็มาแล้วต้องประทับใจอ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวดูบรรยากาศสนามของคู่นี้ก่อนนะแล้วก็ดูภาพจากมุมนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวจบคู่นี้เดี๋ยวเราอาจจะลงไปข้างล่าง
ใช่
จบ 90 นาทีนะครับ แต่ยังหาทีมผู้ชนะไม่ได้ ยิง โกเบยิง 6-4 แล้วก็โดนยิง 6-6 เป็นยังไงฮะเกมรับ
เกมรับยุ่ยคือ บอกเลยนะ โกเบต้องมีธีราทรยืนฝั่งซ้ายเอาไซกิไปเล่นฝั่งขวา จริงๆนี่ล่าสุดส่งไปให้ดู
อะไร
ส่งให้โกดู โกเบต้องการแบ็กซ้ายครับโก
อ่า
เดี๋ยวรอตอบมาก่อน
อ๋อ
<laughs> อยู่ที่นี่ก็ได้เพราะโกเขาอยู่โกเบไง
อ๋อ เออดีดีดีนะครับ เดี๋ยวรอจบคู่นี้ก่อนจริงๆคู่นี้ก็ถือว่าเชียร์ก็เสียงดังอลังการแล้วนะ คุณช่วยเล่าความเป็นกองเชียร์อุราวะให้ แฟนรายการฟังหน่อย
ผมเคยไปอยู่นู่นอ่ะมันจะอยู่หลังโกอ่ะ
อืม
หลังโกมันจะมีแฟนบอลแบบ hardcore มาโอ้กองเชียร์เชียร์มันเชียร์แบบ
อืม
คือกองเชียร์เจลีกหลังโกมันจะเชียร์มันแต่อุราวะเชียร์มันสุดละ แล้วเชียร์มันจะโบกธงเรื่อยๆแล้วมันก็จะแบบ
อืม ก็คือไงคือก็คือเต็มทั้งไอ้หลังมันนี่ประตูนี่เลย
ประตูนู้นฝั่งนู้น อุราวะฝั่งนู้น
คือไอ้แถวล่างนั่นคือเต็มเลยอ่ะ
ล่างเต็มเลยบนก็เต็มแต่ผมไม่รู้ว่าเต็มหรือเปล่านะ
แต่นี่คือสีแดงนี่มาแล้วนะ
เต็มเลย มาแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าพอมันเป็น
ใช่ป่ะล่ะ
AFC แชมเปี้ยนลีกอะพี่
มันเป็นวันธรรมดาด้วยไง
ไม่ใช่วันธรรมดาแต่เป็น AFC แชมเปี้ยนลีกอะมันจะจัดยังไง
อ่า อ่าใช่
เพราะว่าอุราวะไม่ใช่เจ้าบ้านนะ
เอามันแบ่งครึ่งครึ่งไง
เข้าใจปะ มันไม่สามารถถูกต้องมันไม่สามารถที่จะเอาแบบ ไปหลังโกหมดแต่ผมเชื่อว่า
ไม่มันก็หลังโกหมดแหละพี่ว่า
สุด หลังโกหมดแต่สุดท้ายมันก็เอาไม่อยู่ละมันก็จะเหมือนเป็นมันเป็นเจ้าบ้านแหละ
อ่าใช่มันก็จะล้ำถลำออกมา
เข้าใจปะ คือถ้าเกิด AFC แชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันก็จะมีต้องแบ่งแต่ถ้าเกิดบอลเจลีกอะ
อืม
ตรงนู้นอะเต็ม
อืม
อุราวะจะเต็มฝั่งนู้นหมดเลย
อ่า
ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็เต็มแต่ผมไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนถ้าจำไม่ผิดฝั่งนู้นเชียร์มัน
อืม
สุด เพราะว่าฝั่งนู้นมัน hardcore ที่สุดแล้ว
อืม
นั่นแหละ สนุกแล้วก็โอ้โหเขาจะด่าเยอะแต่ว่าด่าญี่ปุ่นฟังไม่เข้าใจหรอก
ด่าไปเถอะ
ด่าเถอะช่างมัน
อืม
แต่ดูก่อนผมว่าเนี่ยโกเบแม่งอาจจะไม่ได้ไปต่อด้วยทรงไม่ได้เลย ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ทีมเจลีก
เอออันนี้เดี๋ยวดูระหว่าง
ครับ
จบ90 นาทีครับ คู่แรกจบไปแล้วนะครับ ชุนบุกครับ ปีที่แล้วชุนบุกมันก็ไม่ดีนะ
คือมันเป็นทีม top ของญี่ปุ่นอ่ะไอ้ของเคลีกอ่ะ คือผมว่าโกเบก็พูดตามตรงนะ เขาลอกนิดนึงด้วยไม่ค่อยดีปีนี้
เอาเขาเด่นเรื่องเนื้อวัวไม่ใช่เหรอไม่ได้เด่นเรื่องกระรอกเลย
ใช่อะแต่คือ ไม่ไหวอ่ะคือทรงอ่ะคือแบบ
โอ้โห
ผมยังงงผมไม่ได้ดูว่าชนะมารินอสมาได้ไงวะ
โอ้ตาย
คือถ้าเป็นมารินอสมันจะสู้ได้มันกว่านี้
เออ
คือแบบเล่นในบ้านไม่ใช่ในบ้านเล่นที่ประเทศตัวเองแฟนบอลก็มาเชียร์ได้
ไอ้ที่แฟนบอลเยอะด้วย
แพ้ชนบุก ใช่
เงียบกิ๊บเลยนะไม่เห็นเหรอ
โกเบโดนด่าแน่นอนโดนสื่อญี่ปุ่นด่านะ
โอ้
บอกเลย คือแม่งทีมที่มีมูลค่ามหาศาลที่สุดในเอเชีย
สุดอะ
เรียบร้อย
แต่ตอนนี้ฝั่งอุราวะนี่เขาทยอยมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเรา
มาแล้ว
รอบรรยากาศเดี๋ยวถ่ายทุกคนดูอีกทีแล้วกันนะฮะเนี่ยคู่แรกจบแล้ว ตอนนี้นะฮะ 1:45 นะครับ ก็ ตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวนัดนี้เนี่ยจะนั่งดูจากตรงนี้ครับ ตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มครับ
โอ้
และดูภาพที่อยู่ด้านหลัง
สุดๆบอกเลยสุดๆอุราวะนี่ที่หนึ่งแล้วกองเชียร์ที่หนึ่งแล้วอย่างที่ผมโม้ไหม
เชี่ย เด็ดเค
ผมพูดถูกทุกอย่างนะ
สุดจัดจริง คือมีแปลอักษร มีเพลงเชียร์ร้องไม่หยุด
บีจีเราก็มาเหมือนกันพูดเลย สู้
เกมกำลังจะเริ่มครับ
พี่มุ้ยจะชนะมุ้ยเกมเนี้ย
โอ้โหบรรยากาศ4 นาทีแรกครับ โดนส่องไปนาทีแรกเลยโชคดีแฮนด์บอลครับ จบครึ่งแรกนะครับ 2-0 นะครับ โดนนาที 32 42 โอ้โห และจุดที่นั่งอยู่นี่ก็เป็นทีมงานสตาฟผู้ใหญ่ มีเดียนะครับของ BG เงียบกริบเลยตอนนี้ นะครับพอจบครึ่งแรก 2-0 เอาจริงๆแล้วก็ถือว่า ก็ต้านทานมาได้นานพอสมควรนะครับเหมือนจะ โดนไป2ประตูก็โดนลิฟต์คืนไปนะครับก็ ต้องเอาจริงๆเราก็คาดการณ์มาแล้วล่ะครับว่าไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศครึ่งหลังกันต่อครับทุกคนครับ จบเรียบร้อยครับวันนี้อาจจะไม่ได้มีรายละเอียดของบริเวณสนามอะไรมากมายนะครับก็คือด้วยความที่หลักๆเรามาอยู่บริเวณของโซนสื่อเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะถ่ายแล้วก็ทำอะไรได้มากมายนะครับได้เพียงแต่เอาบรรยากาศของเกมแล้วก็เรื่องราวระหว่างการเดินทางมาฝากทุกคนแล้วครับข้างหลังผมนี่คือไซตามะครับจบเกมนั่นคือ BG แพ้ให้กับอุราวะ เรด ไดมอนด์นะครับ 4-0 ซึ่งก็เอาถ้ายอมรับกันตามตรงว่าก็ต้องทำให้เห็นแล้วครับว่ามาตรฐานของทีมในไทยเนี่ยก็ยังห่างชั้นกับทีมญี่ปุ่นอยู่เยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะทีมอุราวะเรด อยู่ในโมเมนตัมที่ดีมากๆแล้วก็ความดุดันความน่ากลัวในทั้งแดนกลางแดนหน้าโหมันสุดจริงๆทุกคนผมเชื่อว่าใครที่ดูเกมเต็มๆนะครับก็น่าจะได้เห็นแล้วแหละว่ามาตรฐานหลายๆอย่างรวมไปถึง มาตรฐานของนักฟุตบอลไทยที่บางคนมองว่าไปเจลีกได้อะไรก็ตามแต่วันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่า การทำงานของวงการฟุตบอลไทยนะต้องวางแผนกันอย่างต่อเนื่องนะครับต่อการที่จะ พัฒนาจริงๆไม่ต้องไปพูดแล้วครับเรื่องไปบอลโลกเลอะเทอะ เอาที่มันแบบเหมือนเวลาเราตั้งเป้าหมายที่มันดูเป็นจริงได้ง่ายๆอ่ะเอาแบบ ไปเจลีกไป หมายถึงระดับเทียบเท่าใกล้เคียงเจลีกเอาแบบเป้าหมายที่มันดูแบบส่งผลดีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคงได้คุยกันต่อยาวๆถึง การเดินทางมาของ BG หลังจากนี้นะครับแต่ก็ให้ทุกคนได้เห็น บรรยากาศของสนามไซตามะนะครับก็น่าจะเป็นครั้งหนึ่งที่ได้เดินทางมาที่นี่นะครับหวังว่าทุกคนจะตื่นตาตื่นใจแล้วก็ ชื่นชอบนะกับการเดินทางมาในทริปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทางสโมสร BG นะครับที่ให้เกียรติตูดูบอลไทยแล้วก็ให้เราได้มาร่วมเดินทางแล้วก็สื่อสารทุกเรื่องราวแล้วก็ เสนอข่าวนะครับตลอดทัวร์นาเมนต์ของ AFC Champions League แล้วกันนะครับผมขอให้ BG กลับมาแบบโตขึ้นโตขึ้นแบบนี้ทุกปีนะครับผมแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมลากันด้วยภาพสุดท้ายของไซตามะสเตเดียมนะครับ